ลองของใหม่ v-bt12 ระหว่าง แวนควิชเชอร์ นารุกับ แองเจิล กาวิเอล นะคะ ไปดูกัน
โอ้โห
โอ้โห เกินไปอ่ะเปลี่ยนสีเลย
เปลี่ยนสาม ตัดก่อน
อ่ะ
โอ้โห เน่าจัดเลย
วิวก็ให้เราเน่าไม่ต่างกัน
สนับแวนการ์ด
สแตนอัพแวนการ์ด
ทำดิกเกอร์ดาโกคิ
แองเจิลอ่ะ
ไม่ชัวร์ เริ่มก่อนครับก็เทิร์นจั่ว เอาเลยวะ
เอาเลยเหรอ
GS
โอเค รู้เรื่อง
0 3 2 2 0 0
โอเค
2 3ไลท์เป็นเชนโบดาคูน เดี๋ยวค่อยใช้สกิล อ่ะ ตัดก่อน เอาเป็นคีหนึ่งกับไอ้นี่ออก
โอเค
โจ สกิลตัวเริ่มโจหนึ่ง สกิลเชนโบดาคูนเปิด7หาการ์ดติดชื่อแวนควิชเชอร์ขึ้นมือ
มีไหม
มี
มี
ไม่ต้องทิ้ง
โอเค
เอ้ย โอ้ยลืมดู
อ่ะ
มือ ขอโทษ
โอเค
หยิบผิด ไม่เป็นไร อ่ะ จบผ่านเลยผ่านเลย
โอเคมาจวนหนึ่ง โอ้วิวไม่ต่างกันเลยโอ้ เจสซิส
มี3 3 2 3 2 2 โอเค
เออ เจสซิสเอามา
เปิด5ใบแรก ไลท์เลย
อนาถาจริงๆทิ้ง
เอา2ใบออก วางดีก็ได้
แอนเจลกับ
เป็น เอ็ดร้อยชายกับอะไร
แอนเจลอีกตัวนึง
เอ็ดร้อยชายคู่ โอเค
โอเค มา แวนตี7,000ไม่เข้า
เช็คผ่าเข้ามาเลย
เช็ค โอเคจบ
ไม่เจอเนาะเข้าเทิร์นจั่ว
เอ้ยลืมหยิบพิกเชอร์
โอเค โอ้โห เน่าเกิน ไลท์ล็อกคามดากูล ไม่มีสกิลอะไร ตีเลย 9,000
ให้ป้องกัน เช็ค
เช็ค
กินเข้า
ดอทิกเกอร์ พลังแวนการ์ด จั่ว ใจเย็นให้เราเช็คก่อน ผ่านเลย
พี่ไปเช็คไปแล้วไงโอเค Stand and draw โอ้เดี๋ยวจะเชื่อแต่ละใบ ไลท์ คอ จั่วห้าหาสาม ได้ใบหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งใบ
สับกัน
ได้ได้ อ๋อคือคอ damage ไม่ได้ใช่ไหม ทิ้ง
เคาน์เตอร์บาร์ ทาเดเมจหนึ่งใบ เช็คไม่มีเอาขึ้นมือหนึ่งใบ
บวก 5,000
อ๋อบวก 5,000 ซ้ายตี
ปล่อยเลย damage check ไม่มี
แวนตี
van ป้องกัน15มิด
เดเมจเช็ค จบเทิร์น
เข้า turn จั่ว ไล่เป็นแวนควิเชอร์ร่างปกติ Excel 2จั่วหนึ่งใบ โอ้ยตายแล้วอย่างเน่าเลยมือ
เน่าจริงก็เราก็เน่าเหมือนกัน
อ่ะ คอจะกิโบดากูน ให้แวนการ์ดตี12
ไม่กัน
วินได้เฟอร์เช็คเซคันเช็ค
โอเค
ไม่มี
damage check
แจ็คกี้บอกว่าเมื่อโจมตีแวนการ์ด บายการ์ดหนึ่งใบบนมือเราบายใบนี้ ใบแถวหน้า บายเป็นชาทูล่าเมื่อเห็นบายเด้งขึ้นมาบวกหมื่น แล้วได้จั่วหนึ่งเพราะว่าไม่มีแถวหน้า17
ไม่ป้องกัน damage check
skill เมื่อตีเสร็จเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ ชาทูล่าฮิตมีเทค18
กัน
โอเคผ่าน turn เลย
Stand and draw right กาเวล คอ สกิลกาเวล เคาน์เตอร์บลัสโซบาส เอากับบทเข้า กลับเข้าเด็กปะ เอาอันนึงกลับขึ้นบนมือ
มันต้องเอาหงายหรือเอาคว่ำหงายคว่ำก็ได้นะ เออได้หมด
เอาอันนึงกลับขึ้นบนมือแล้วก็เอาอีกอันหนึ่งใต้กองการ์ด
ใช่อีกอันหนึ่งใต้กอง แล้วทำ damage ใส่ตัวเองสองใบ
แล้วก็ damage สองใบเช็ค
ชี้อีกเร็ว
ให้ผลทั้งหมดกับฮาเมล
โมอีกเร็ว
second check ให้ผลทั้งหมดกับฮาเบล
เอ้ย โมไปพี่ชาย
แน่นอนโมหน่อยครับ เรายัง call ได้อยู่ปะไม่ได้แล้วปะ
พอได้
ยัง call ได้อยู่แต่ไม่เอาเลย
เออ
Counter Blast
อันนี้เป็น3คีย์นะ
ไม่ตอนนี้ยังสองอยู่22,000สองที
ไม่ 3 ก็ยิงได้ 2 คีย์ไง
ก็ เคาน์เตอร์สามบาทโอเคก็แค่นับไง
ก็3คีย์ถ้าเพิ่มอีกก็เป็น4มา
โอเคเราเคาน์เตอร์ใช่ปะเอาการ์ดใบหนึ่งกลับขึ้นมือ เราเอาใบนี้กลับขึ้นมือ แล้วก็ทำ damage หนึ่ง damage เช็ค
หัวเร็ว
ให้กับฮาเมล
หัวเร็ว
42,000
42,000 4คีย์ตอนนี้
ตอนนี้ 42,000เอง แค่42,000เอง
การไม่อยู่แล้ว
บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่นตอนนี้บวก3,000ตัวของเลฟตี van
เท่าไหร่
บวก3,000
12
22,000 22
อ๋อ22อ๋อ
22ใช่22ตี van เฮ้ย เราลืมเอา protect มา
อันนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ 42,000ยังไม่บวกกับ15,000กับหนึ่งทีนะ
4 5 คีย์ เอาวะอ่ะปล่อย เช็ค no trigger
โอเค แบ็ค22,000ตี van
ปล่อยเลย
โอเค มา เช็ค second check ให้ผลทั้งหมดกับ van เอ้ยเอาคีสองคีนี่แล้วให้
อ้าวไม่
damage กับตัวขวา
เค เช็คฮิวใช้ไม่ได้พลังแวนการ์ด
อ่าฮะ
ฮิวฮิวได้ พลังให้แวนการ์ด
ตอนนี้42,000 นะ
เฮ้ย 3คีย์ใช่ไหมเมื่อกี้แต่เป็นคีย์
สามคี
อีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่ง
บอกอะ
โอเค โห ไปเท่าไหร่แล้ววะ
32,000
32,000เข้าไหมเนี่ย ไม่เข้าแน่เลย
ไม่รู้
ตอนนี้เท่าไหร่นะ42,000ป่ะ
42,000บาทได้15
สามตี van 42,000บวก 15,000
42,000 บวก15,000เป็น57
57
57ขอเท่าไหร่ นี่32
ขอสองใบ
25ป่ะ ขอ25ป่ะ
ขอ15,000สองใบ
ขอ
15,000 15,000 15,000กับ11,000ได้เลย
30,000ใช่ไหม15 25
โอ้กันได้เกินว่ะ
โอ้ดีมี trigger ตกอยู่
จบ turn
Stand and draw
จริงๆเราให้ผลทั้งหมดกับตัวนี้ก็จบแล้วนะแต่ไม่เป็นไร
Dragonic Vanquisher
มา
Excel 2 จะได้เห็นฟูบอนโต้ไหมวะ Excel 2 ตัวหนึ่ง เอาเว้ย skill Vanquish counter blast หนึ่ง บาย บายมือคนละใบเพราะมีเกียร์3อยู่ใน soul คาทูล่าเมื่อบายเด้งกลับเข้ามา อยู่ใน Accel Circle ฟอร์แจ็คกี้ช็อต โอเค มันขึ้นไปก่อนเลย เห็นใบ3ใบบวกหมื่นทั้งแถวหน้า22
22คี
คีเดียว
ไม่กัน
ทวินได้เฟิร์นเช็คคีพลังให้นี่
อ่า
คี
โอ้
พลังให้นี่ 3คี
โอคีเกินว่ะจบละ หนึ่ง สองสาม ไอ้เชี่ยโมคีเกิน โมคีตอนจบเกิน
ตะโกนบอกให้หน่อยจบ
จบแล้วครับ
จบแล้วครับ
โอ้ยเชี่ยได้สามคีเกินอ่ะ
เกือบแล้ว
ไอ้เชี่ยโชคดีแม่งเลย